สวัสดีค่ะพบกับดิฟกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับดิฟนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะดิฟก็จะมาชวนคุยถึงเรื่อง KPI เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่วันนี้เป็น KPI ของหน่วยงานที่ popular พอสมควรเลยนะคะ เป็นหน่วยงานที่ เชื่อว่าเป็นแฟนคลับของดิฟนะคะ นั่นก็คือหน่วยงาน HR นะคะ หรือหน่วยงานฝ่ายบุคคลนะคะ หรือหน่วยงานบุคคล หรือหน่วยงาน PN หรือหน่วยงานทรัพยากรบุคคลนั่นเองค่ะตบมือค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยถึงฝ่าย HR นะคะ หรือฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะ ซึ่ง พูดหลายรอบแล้วนะ การตั้ง KPI ได้เราจะต้องรู้ก่อนว่าหน่วยงานของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะคะ มีหลายหน่วยหลายองค์กรนะคะ หน่วยงาน HR ดูแลคน ดูแลเรื่องสวัสดิการ ดูแลเรื่องสรรหาว่าจ้าง ดูแลเรื่องฝ่ายฝึกอบรม หลายหน่วยงาน HR ดูคนอย่างเดียวนะคะ ดูสวัสดิการคนอย่างเดียว มีหน่วยงาน recruitment มีหน่วยงาน training นะคะ หลายหน่วยงาน HR เป็นจัดซื้อด้วย HR เป็น store ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อย่ายึดติดว่า เฮ้ยดิบอกว่าวันนี้ HR มี KPI แค่นี้ฉันตั้งแค่นี้ ทั้งที่ฉันมีงานในขาของจัดซื้อด้วย แต่เขาไม่ได้พูดเรื่องของ HR นะคะ ไอ้ชื่อหน่วยงานเนี่ยเป็นแค่สิ่งสมมุติ ตั้ง KPI ตามกระบวนการทำงานนะจ๊ะ จุ๊บๆนะคะอ่ะวันนี้เราจะคุยถึงหน่วยงาน HR ที่ดูแลทั้งเรื่องของสวัสดิการ ความสุขของพนักงาน สรรหาว่าจ้างและฝึกอบรมด้วยนะคะ มีอะไรตัวอย่างของ KPI อะไรบ้างนะคะ ที่จะมานำเสนอให้ทุกคนลองไปประยุกต์ดูนะคะว่าตัวไหนเฮ้ยตัวนี้มันเหมาะกับองค์กรของฉันจังเลยจ้า ก็เอามาใช้นะคะ ตัวนี้เฮ้ยไม่มีทางได้อะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่สนใจนะคะ ก็ไม่ต้องเอามาใช้ ทั้งนี้ทั้งนั้นพูดไปหลายตอนแล้วนะเดี๋ยวจะพูดทุกตอนเลยนะว่า KPI ตั้งตามนโยบายของผู้ใหญ่นะจ๊ะ หมายความว่าทิศทางขององค์กรเขาสนใจเรื่องอะไร ตั้ง KPI ไปตามทิศทางนั้น ถ้าสวนทางกันอย่าตั้งโดยเด็ดขาด no no นะคะอ่ะไปดูเรื่องของ KPI ฝ่ายบุคคลกันเลยว่ามีเรื่องอะไรนะคะ ตัวแรกเป็น KPI ในฝั่งกระบวนการการสรรหาว่าจ้าง เราอาจจะพูดถึงเรื่องของการสามารถรับพนักงานได้ทันเวลาที่กำหนดนะคะ เช่น พนักงานว่างและเรากำหนดไปว่า พนักงานตำแหน่งหนึ่งเนี่ยตำแหน่งพนักงานธรรมดาเนี่ยเราจะรับภายใน 45 วันนะคะที่ทั้งนั้นเราต้องมีการกำหนดก่อนนะว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะ มีระยะเวลาในการดำเนินงานนับตั้งแต่รับใบขอคนจนถึงการส่งมอบคนเนี่ยเท่าไหร่ต้องกำหนดก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถทำ KPI ตัวนี้ได้ เช่น เรากำหนดว่าพนักงานระดับฝ่าย พนักงานบุคคลธรรมดาที่เป็นพนักงานเป็นเลเวลพนักงานธรรมดาเนี่ยเราจะใช้เวลาตั้งแต่รับใบขอคนจนถึงส่งมอบคนเนี่ยที่ 45 วัน ดังนั้นถ้าการตั้ง KPI ตัวนี้นะคะ ความสามารถในการรับสมัครพนักงานให้ได้ทันเวลา หมายความว่าส่งมา100ตำแหน่ง คุณจะต้อง keep time อยู่ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ 45 วันไม่เกิน 45 วันเนี่ย 80 คนนะคะ อันนี้ก็เป็น KPI ในขาของการสรรหาว่าจ้างนั่นเองนะจ๊ะ ต่อมานะคะ เราตั้ง KPI ในหมวดของการรักองค์กรนะคะ ในหมวดของการ motivation นะคะ ในการสร้างแรงจูงใจในการทำให้ทุกคนรู้สึกดีกับองค์กร เราอาจจะตั้งเรื่องของการมีส่วนร่วมของพนักงานในองค์กร ดูยากจังเลย อันนี้มันก็จะเป็นรูปธรรมนิดๆนะคะ เช่นเราจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พนักงานเข้าร่วมทั้งหมดกี่คน ถ้าเราบอกว่า 80% หมายความว่าเราจัดกิจกรรมกีฬาสี คนมาดู คนมาเชียร์ คนมาสมัคร คนมาเข้าร่วมต่างๆเนี่ยต้องมากกว่า 80% แบบเนี้ย หรือว่าเราจัดกิจกรรม safety นะคะ สัปดาห์รณรงค์ความปลอดภัยก่อนเข้าอาจจะต้องมีการแบบสแกน การนับจำนวนอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อดูว่าคนที่เข้าร่วมเนี่ยมันถึง 80% ตามที่เราตั้งไว้ไหม ต่อมานะคะที่ดิบคุยว่าในเรื่องของฝ่ายบุคคลเนี่ยอีกงานหนึ่งที่บุคคลเขาทำนั่นก็คือการฝึกอบรมและการพัฒนาบุคลากรค่ะเราอาจจะตั้ง KPI ในเรื่องของการฝึกอบรมนะคะว่าเราฝึกอบรมเนี่ยมากกว่าพนักงานมากกว่า 95% ของพนักงานทั้งหมดต้องได้รับการฝึกอบรมในหลักสูตรที่เหมาะสมกับเขาด้วยนะ เช่นมีพนักงานอยู่ทั้งหมด 1,000 คนนะคะปีนี้ต้องอบรมให้ได้มากกว่า950 คนเข้านะคะแล้วแต่นี้เราไปเซตเอาเองว่าซ้ำกันไม่นับนะจ๊ะนะนับเฉพาะหลักสูตรที่เกี่ยวข้องอะไรนี้ที่ไปเซตเอาเองนะคะ ต่อมา โดยมากแล้วฝ่ายบุคคลเขาจะควบรวมในเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยหรือว่าฝ่าย safety ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราบอกเราไม่ได้ดู safety แต่เราต้องการดูเรื่องของสวัสดิการพนักงานนะคะดูเรื่องของความปลอดภัยดูเรื่องของการอยู่การอาศัยของพนักงานเราอาจจะตั้งเรื่องของอัตราการเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการทำงานก็ได้นะคะน้อยลงจากปีที่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้แต่ตัวนี้ไม่ใช่ safety จ๋านะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่พูดหลายรอบแล้วว่าอุบัติเหตุเนี่ยต้องตั้งเป็นศูนย์นะคะแต่อันเนี้ยเหมือนตั้งแบบเป็นฝั่งของ HR ไงว่า HR เนี่ยมีส่วนในการดูแลสภาพแวดล้อมมีส่วนในการสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ PPE มีส่วนในการดูแล หัวหน้างานนะคะดูแลในเรื่องของ ห้องพยาบาลได้เหมาะสมแค่ไหนจนอุบัติเหตุในการทำงานเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะ หรือเราอาจจะตั้งอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเรื่องของ motivation หรือว่าเป็นเรื่องของความสุขของพนักงาน อาจจะตั้งเรื่องของ time attendance หรืออัตราการขาดงานนะคะ ถ้าคือเราต้องมองอย่างนี้ว่าถ้าพนักงานมีความสุขเขาก็ไม่ขาดงานนะพูดง่ายๆนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นตรรกะที่มัน100%เป๊ะๆนะคะ แต่เราก็จะตั้งในเรื่องของการลดในเรื่องของ time attendance หรือลดเวลาในการขาดงาน เวลาในการหยุดงานที่ไม่แจ้ง เวลาในการ ใช้ลากิจเกินความจำเป็นนะคะ น้อยกว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ย หรือว่า อาจจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างในตัวอย่างนี่คือน้อยกว่า 5%ของวันทำงานทั้งหมดนะคะ ก็ได้ หรือเราอาจจะวัดว่าถ้าพนักงานมีความสุขเขาก็จะไม่ร้องทุกข์นะคะ เราก็บอกว่าในเรื่องของการ complain ในเรื่องของการร้องทุกข์ของพนักงานเนี่ยจะต้องน้อยกว่า 2% ของจำนวนพนักงานทั้งหมด หมายความว่าถ้ามีพนักงาน 1,000 คน เรายอมให้พนักงาน complain ร้องทุกข์จะร้องทุกข์แบบใส่กล่อง ร้องทุกข์แบบโทรมาดาร้องทุกข์แบบเมลมาดาร้องทุกข์แบบเขียนจดหมายมาเสียบมาอย่างเงี้ย นับหมดเลยนะนับหมดเลยนะ ไม่ต้องนับเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเดียวนะ โทรมาบ่นก็ถือว่าเป็นการร้องทุกข์นะคะ ถ้ามีพนักงาน 1,000 คนนะคะ ปีนี้ร้องทุกข์ได้ไม่เกิน 20 เคสแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยปิดไม่รับ ปิดไม่รับไม่ทำไม่สนใจพอเขาโทรมาตัดสายทิ้งอย่างเงี้ย ไม่ไขตู้ร้องเรียน แล้วบอกว่าเขาไม่ร้องทุกข์ไม่ได้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ วัดในขาของความสุขของพนักงาน motivation นะคะ การจูงใจ การสร้างความสุขในการทำงาน ก็วัดอายุพนักงานก็คือในเรื่องของการอยู่ยงคงกระพันอยู่องค์กรอย่างยาวๆ ไม่ใช่มาแป๊บแล้วออกมาแป๊บแล้วออกแสดงว่าเขาไม่มีความสุขนะคะแล้วบอกว่าอายุของพนักงานต้อง 2 ปีขึ้นไปมากกว่า 85% ขององค์กรอย่างเงี้ยก็ได้นะจ๊ะ ต่อมาตัวนี้วัดบ่อยวัดเยอะขยันวัดชอบวัดคือเรื่องของ turnover นะคะ อันนี้วัดง่ายก็คือการลาออกของพนักงานนะคะ ก็ตั้งไปเลย 2% ของปีที่ผ่านมานะคะ ก็จำนวนพนักงานลาออกหารด้วยจำนวนพนักงานทั้งหมดแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะได้การ turnover ต่อมาเป็นเรื่องของ การฝึกอบรมนะคะ ฝึกอบรมอาจจะวัดในเรื่องของอันนี้ก็เป็นฝึกอบรมแบบ advance สำหรับองค์กรที่ ทำระบบมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขาอาจจะวัดว่าการสร้างบุคลากรภายในองค์กรน่ะ การสร้างวิทยากรภายในเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ สมมุติบอกว่าปีหนึ่งเราจะสร้างวิทยากรภายในให้ 12 คนขึ้นไป นะคะ ก็นับจำนวนวิทยากรภายในเลย วิทยากรภายในต้องเขียน definition หรือเขียนเงื่อนไขด้วยนะ ว่าวิทยากรภายในคือคนที่ต้องมาสอนกี่หลักสูตร สอนใครบ้าง สอนในหลักสูตรในเชิงไหนบ้างนะคะ ไม่ใช่ OJT นะ ไม่ใช่หัวหน้างานยืนพูดก็ถือเป็นวิทยากรอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ อ่ะต่อมาฝั่งฝึกอบรมเหมือนกันนะคะ ถ้าเราต้องการวัดว่าพนักงาน ที่เข้ามานะคะ มีความรู้เข้ามาอบรมแล้วมีความรู้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นไหม เราอาจจะวัดการผ่านการทดสอบความรู้ของพนักงานก็ได้นะคะ ว่าพนักงานเข้ามา 100 คนนะคะ สอบผ่านกี่คน ในที่นี้ก็คือสอบผ่านไม่น้อยกว่า 98% ของพนักงานที่อบรมทั้งหมด 100 คนยอมให้ตกได้ 2 คนนะคะ ก็อย่าตกเยอะแล้วกันมันเปลืองตังค์นะจ๊ะ เพราะจ้างเขามาสอนแล้ว ค่ะ อันนี้ตัวนี้คือ KPI นะคะ ในส่วนของฝ่าย HR นะคะ ในส่วนของฝ่ายทรัพยากรบุคคล เลือกมาอย่าเยอะ อย่าเกิน 5 ตัวประมาณ 3-5 ตัวนะคะ ทุกหน่วยงานนะ ประมาณ 3-5 ตัวนะคะ แต่ต้องครบทุกกระบวนการ เช่น ถ้าเรามีเรื่องของการสรรหาว่าจ้าง มี KPI ด้านสรรหาว่าจ้าง เอามาจะตัวไหนก็ได้ ถ้าเรามีฝึกอบรม เอา KPI ด้านฝึกอบรมมาจะตัวไหนก็ได้ แต่ต้องสอดคล้องกับนโยบายขององค์กร ถ้าเรามีในเรื่องของสวัสดิการ เอาเรื่องของ motivation เอาเรื่องของแรงจูงใจ เอาเรื่องของความสุขของพนักงานมา 1 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวอื่นแล้วแต่ทิศทางเพิ่มมาอีกสัก 2 ตัวแล้วแต่ทิศทางขององค์กรนะคะ อันนี้คือหลักการในการตั้ง KPI นะคะ ในส่วนของฝ่ายฝึกอบ ในส่วนของฝ่าย HR นะคะ หรือฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะดิบก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ พอสังเขปทุกองค์กรสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมของตัวเองนะคะ ตามความเหมาะสมขององค์กรนะคะ แต่พูดอีกรอบนะ ต้องสอดคล้องกับทิศทางนโยบายองค์กรด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฟนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ปริงนะคะ ก็คงขอจบในส่วนของ KPI ฝ่ายบุคคลเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตาม KPI ในส่วนอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับองค์กรของเรานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย